เราเกิดขึ้นมา เราก็จะศึกษาเราเรียนมีตัวเราของเรา เป็นธรรมดาธรรมชาติทุกคนละ ก็ทำการงาน ก่อนกลับมาพบพุทธศาสนาละ เข้าใจเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็หาทาง พ้นจากความทุกข์ หาความสุขที่แท้จริง ก็มาเข้าขั้นในเรื่องของการภาวนา ภาวนาใหม่ก็มาทำให้เจริญขึ้น ทำจิตเราให้เจริญขึ้น ในทานในศีล สิ่งสำคัญก็จิตให้เจริญขึ้นใน การฝึกจิตให้มีความสงบ และได้รับความสงบ มีปิติมีความอิ่มใจ เพราะเราฝึกมาแล้ว ที่ผ่านมาในชาตินี้ในชาติที่แล้วฝึกมาแล้ว ชาตินี้ก็ทำได้โดยไม่ยาก แต่บางคนก็จิตจะฟุ้งซ่านไม่หยุด ก็อย่าไปลดละความเพียร พยายาม ถึงจะไม่สงบพยายามวันหนึ่งเราต้องสงบขึ้นมาได้ เพราะเรามีความตั้งใจ ศรัทธาเราอย่าไปท้อถอย เราเชื่อมั่นในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระธรรมของท่านพ้นทุกข์ได้จริง เราก็จะภาวนา ให้เต็มกำลังของเรา อย่างผู้ที่มีศรัทธามีความเพียรมากน้อยก็อยู่ที่การสร้างเสริมอบรมเหมือนกัน แต่ถ้าจิตเรามีปัญญาเห็น ประโยชน์ให้เกิดความสงบของใจมันก็จะเป็นเองแหละ ไม่ต้องบังคับ ถึงเวลาหนึ่งเนี่ยการภาวนาจะสบาย จะเป็นเองเราไม่ต้องบังคับบัญชาอะไรเลย จิตเขาจะบอกเขาเองว่าเวลานี้จะต้องไปเดินจงกรม เวลานี้นั่งสมาธิ ข้อสำคัญคือถ้าเราอยู่ในระหว่างวันก็มีสติ สัมปชัญญะตั้งแต่ตื่นจนถึงเราหลับไป ในความมีสติ นี่การให้ทานจะมีอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่ รักษาศีลก็ยังมีถึงความพร้อมทั้งศีลอยู่ พระแม่วิสาขาท่านอนาถาบิณฑกาเศรษฐีเนี่ย ยิ่งพระแม่วิสาขาเห็นธรรมะตั้งแต่7 ขวบแล้วเป็นพระโสดาบัน ทำทานเป็นปกติรักษาศีลเป็นปกติ มีครอบครัวได้ เพียงแต่เปลี่ยนความเห็นว่า รูปนามมันไม่ใช่ของเราจริงๆมันไม่เที่ยงมันต้องเปลี่ยนแปลงไป แต่ความยินดีพอใจอยู่ในร่างกายนี้ยังมีอยู่ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร อยู่ในขั้นของศีลธรรม ศีล5ประการ นั้นพวกเราเป็นฆราวาสจึงมีโอกาส ที่เราจะรู้ธรรมเห็นธรรมได้โดยไม่ยากเหมือนกัน เมื่อบริวารท่านอนาถาบิณฑกาเศรษฐีก็เห็นธรรมมาก บริวารท่านพระเจ้าพิมพิสารก็ รู้ธรรมเห็นธรรมจำนวนมาก เพราะอะไรเพราะท่านสร้างมาแล้ว สร้างบุญสร้างกุศล สร้างทานสร้างศีลภาวนามาแล้ว งั้นเราก็พยายาม ทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานมีโอกาสฝึกจิต ของเราให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ เมื่อเราเห็นคนแก่คนเจ็บก็ดีนะคนตาย ยิ่งคุณหมอคุณพยาบาลก็ยังเห็นกันทุกวัน ก็น้อมเข้ามา ถึงชีวิต ทุกชีวิตของเราเองคนอื่นก็ตามเป็นอย่างนี้ เราจะค่อยๆเข้าใจ ว่ากายนี้มันเป็นอะไรบ้าง เมื่อเราฟังครั้งแรกเลยว่าร่างกายนี้มันเป็นรังของโรค เรายังแข็งแรงอยู่ แล้วก็ไม่เห็นมันจะมีเป็นรังของโรคได้ยังไง ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับเรา ได้ยินได้ฟังก็เป็นของคนอื่นเขา มีโรคนั้นเกิดขึ้นมามันก็ลามไปทั้งตัวแล้ว แต่เราไม่ได้คิดว่าเราก็จะเป็นอย่างนั้น ถึงจะรู้ก็อาจจะรู้โดยสัญญา แต่ไม่ได้รู้ด้วยปัญญา ในการรู้ด้วยปัญญาเมื่อจิตก็สงบ จิตสงบขึ้นมา แต่รู้ขึ้นมาเลย ว่าร่างกายนี้มันมีแต่ว่าจะเกิดขึ้นมันดับไปดับไปดับไปมันเกิดดับ สังขารนี่มันน่ากลัวมากเลยมันเป็นที่อยู่ของโลก ที่จะเกิดของโลกก็อยู่ในสังขารนี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราไม่ประมาท นะพระพุทธเจ้าก็เอา สรีระของพระองค์กำลังจะนิพพานนี่แหละมาสอนเราว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลายคือผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร จะเป็นพระเป็นโยมก็ตามให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ อย่างสังขารมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ เราก็มาเตือนตนเองทุกวันว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป วันนี้เราทำอะไรอยู่ ชีวิตเราจะเหลือเท่าไหร่ มันหมุนไปไวมากนะเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็เดือนเดี๋ยวก็ปีมีมืดมีแจ้งมีมืดมีแจ้งเนี่ย เราจะมีอะไรอยู่ในโลกนี้ ก็จะมีมากมีน้อยแต่ว่าโลกมันหมุนไป อยู่เสมอ กาลเวลามันก็ไม่หยุด ถ้ามันหมุนเร็วๆเราก็จะเห็นนะโอ้มันเข้าไปสู่ความตายแล้วนั่นเนี่ย ถ้าเราเห็นด้วยญาณ เราก็จะเห็นแบบนั้นมันเร็วมาก หมุนไปอย่างพวกเรานั่งกันอยู่นี่ อ้าวเผลอมาแล้วแล้วก็60แล้ว50 60ปี70ปีแล้ว แล้ว70จะไป80แล้ว ถ้าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันอีกนาน แต่พออายุมากขึ้นทำไมรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นแล้วเนี่ย ธรรมชาติเขาก็มาเตือนเราให้เราไม่ประมาทนั่นเองอะ เพราะอะไรเพราะร่างกายเราก็เริ่มจะอ่อนล้าขึ้นมา เป็นธรรมดาอย่างนี้ บางทีก็จะมีถามว่าท่านสบายกันดีไหมเราก็จะตอบให้กำลังใจว่าสบายกันดี แต่แท้จริงแล้วความสบายดีนั่นมันลดไปทุกวัน มันไม่ใช่ดีเหมือนเก่า แต่ว่ามันยังไม่ใช่ว่าจะเสียหายไปมากกว่านั้น ยังพออยู่ได้ ธาตุขันธ์นี้ยังพอทนได้เหมือนกันถ้าทนไม่ได้มันก็ต้องแตกสลายไป นี่การจะเรียนรู้ให้เกิดปัญญา เข้าใจในกองสังขารตามความเป็นจริงนี่ เปลี่ยนความเห็นผิดเป็นความเห็นที่ถูกต้อง ก็คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้เนี่ย นี่เราเห็น ถ้ากับเห็นธรรมะ เห็นความจริง ไอ้ที่เราเป็นตัวเป็นตนที่มันเหนียวมันแน่นอยู่นี่แหละ เห็นว่าไม่ใช่ตน ไอ้คำว่าเหนียวแน่นเนี่ยมัน ฝังลึกนะฝังลึก ก็ไม่มีใครอยากหรอกถ้าเรารู้แล้วว่ามันยึดมั่นถือมั่นมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นน่ะ ยึดในตัวเราก็ทุกข์ ยึดในคนที่เรารักก็มันก็มีความทุกข์ยึดในสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ก็มีทุกข์ ก็ไม่ต้องการความทุกข์ แต่เมื่อเหตุความทุกข์ยังมีอยู่ทุกข์มันก็เกิดขึ้นมา เนี่ยธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิด ถ้าเราจะไม่อยากทุกข์อย่างนั้นอยากจะพบกับความสุขหรือความเย็น เราก็มาศึกษาธรรมมาปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เริ่มตัวมาให้ทานนี่แหละ เป็นการละตัวตนจากวัตถุที่เรามีอยู่ สิ่งของที่เรามีอยู่ก่อน เราละตัวตนก่อน รักษาศีลเราก็ละตัวตนอีกระดับหนึ่ง อาจยังมีตัวเราคิดไปฟุ้งซ่านอีกก็ละตัวตนพยายามฝึกให้สงบก่อน นี่ก็ไม่ได้ส่งละทานศีลเนี่ย อานิสงส์ก็เกิดอะไรเกิดเทวะเทวาขึ้นมา มีความสุขใจความสุขใจเกิดขึ้น จากความดี เกิดขึ้นจากความเสียสละ ถ้าเรามีแต่ความโลภ เอาสิ่งทั้งหลายในโลกนี้มาเป็นของเราคนเดียวมันจะหนักไปเรื่อยๆนะมันจะมีความหวงมันจะมีความห่วงไปเรื่อยๆแต่เมื่อเราได้สละออกไปเราก็เบา เรียกว่าทำบารมีทำบุญบารมี นะเบาใจเบากาย ก็ฉลาดในการแสวงหาทรัพย์ฉลาดในการที่ บริหารทรัพย์นั้น ไม่ใช่ว่าจะทำทั้งหมดทำเพื่อ เป็นอารมณ์ของความดีของใจ ส่งเสริมให้เกิด ศีลธรรม ปัญญาธรรมขึ้นมา บางทีมีคำถามว่าเอาเราเอาแต่ภาวนาเลย ได้ไม่ได้ ภาวนาเลยเพื่อเข้าสู่แก่นของธรรมะเลย แต่ผู้ที่เห็นแล้วว่าไม่ใช่ตัวเราแล้วอะ ไม่ใช่ของของเราอะ ทุกอย่างเป็นของโลกนี้ เดี๋ยวใจก็จะมีเมตตา มีกรุณาแบ่งปันช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากลำบาก และความดีเนี่ยทุกคนก็ไม่ใช่ง่ายที่จะทำได้ ยังใครมีความดีขึ้นมาไม่เล็กน้อยเราก็อนุโมทนาเนาะ สาธุกับเขาด้วยเห็นใครทำบุญตักบาตรฟังธรรม มีความดีช่วยเหลือสังคมต่างๆอนุโมทนาไว้ตั้งจิตไว้เลย เขาทำได้ดีกับเราก็ยิ่งสาธุมากๆทุกดวงจิต ที่แท้แล้วทุกดวงจิตมันไม่มีชื่อหรอกเป็นธาตุรู้เนี่ย แต่อาศัยกาย จึงไปตั้งว่าชื่อนั้นชื่อนี้เอาร่างกายนี้ออกไป จิตนั้นมีอวิชชาปรุงแต่งก็มีตัวมีตนขึ้น ถ้าไม่มีอวิชชาปรุงแต่งก็ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีหญิงมีชายทั้งนั้นอ่ะ ฉะนั้นเราจะต้องการเข้าไปสู่ความรู้หรือปัญญาที่จะหลุดพ้น เราก็ต้องอนุโมทนากับทุกท่านที่มีความดีและไม่ซ้ำเติม คนที่เขาเพียงพล้ำด้วยกิเลสที่มันครอบงำเอาไว้ ทุกคนในดวงจิตเนี่ย ทุกดวงจิตต้องการหลุดพ้นอิสระทั้งนั้นน่ะ นะความเป็นอิสระ แต่ว่าในเบื้องต้นเขาไม่รู้จักความอิสระเลยเป็นยังไง เมื่อเรารู้จักความอิสระมาบ้าง แต่คนอื่นยังถูก ความโลภก็คือตัวความหลงตัวอวิชชามันครอบงำอยู่เราก็คิดว่า เขาโกรธมาแล้ว เราเห็นเขาโกรธเราก็อย่าไปโกรธตอบคนนั้นเพราะเห็นโทษ พระเจ้าสอนว่าเมื่อมีความโกรธขึ้นมา คนอื่นเขาโกรธเราแล้วเรายังไปโกรธตอบนี่ แสดงว่าการภาวนาเรายังไม่เข้าขั้นเท่าไหร่ ต้องให้อภัย ยิ่งถ้าเรามีอำนาจบารมีมากกว่าล่ะ สามารถโต้ตอบ ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ คนที่กำลังอ่อนกับเราได้ แต่ว่าเราอดทนได้โดยที่เราไม่ทำ อันนี้ทำได้ยากกว่า นะ ทำได้ยาก สามารถทำได้แต่ไม่พยาบาท ไม่ทำอันนี้ทำได้ยากกว่าเหมือนกัน แต่ว่าคนที่เป็นลูกน้องคนที่มีอำนาจบารมีน้อย ไม่สามารถโต้ตอบได้อันนั้นเป็นขันติระดับหนึ่ง แต่ผู้มีอำนาจมากกว่าแล้วยังมีขันติมากขึ้นอีก ไม่โต้ตอบให้อภัยวางอุเบกขาได้อีกไม่ซ้ำเติมอันนี้มีบุญบารมีมากทีเดียว เราก็ฝึกจิตของเรา จนว่าความพยาบาทมันก็น้อยลงไป ยิ่งเราเข้าใจธรรมะว่าแท้ที่จริงมันไม่มีตัวตนนะ เราจะไปพยาบาทเขาทำไมเนี่ยเมื่ออวิชชามันปรุงแต่งจิตของเขา ไม่ใช่ตัวเขาตัวจิตเขาก็ไม่ต้องการน่ะ แต่ว่ามันยังหลงอยู่ ผู้ที่มีปัญญาก็เห็นว่าคนที่มีอวิชชาตัณหาอุปาทาน ครอบงำอยู่นั้นก็เหมือนจิตยังเป็นเด็กๆอยู่ ก็ให้อภัย ไม่ซ้ำเติม รอโอกาสเวลาที่จะช่วยเหลือ นี่พรหมวิหารธรรมนี่ก็จะรักษาจิตของเรา ให้มั่นคงให้มีสมาธิไว้ เมื่อสมาธิตั้งมั่นได้ดีเราก็จะมองเห็นสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เนี่ย ได้ธรรมะเห็นเป็นสมมุติ นะจิตก็เป็นวิมุตติขึ้นมาได้ เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นแต่ชื่อ นะ เห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เราตั้งสวยๆก็ชื่อว่าต้นจามจุรี บางทีก็มีชื่อหนึ่งก็เรียกอีกชื่อหนึ่งอ่ะ แต่ที่แท้แล้วก็ไม่มีชื่ออะไรเลย นะ ไม่มีชื่อ ต้นไม้นั่นก็จริงๆชื่อจริงๆไม่มีเราก็ตั้งขึ้นมาอยากให้ไพเราะก็เรียกอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเรียนรู้หรือเข้าใจอย่างนี้ จึงเห็นว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นเพียงชื่อเป็นเพียงสมมติไม่มีตัวตนที่แท้จริง แม้แต่ตัวเรานี้ก็เหมือนกัน เราก็จะได้เห็นธรรมแหละ เห็นธรรมแต่ไม่ใช่ว่าบรรลุธรรม เพียงแต่เปลี่ยนความเห็นผิดเป็นความเห็นถูกเท่านั้นเองซึ่งมันไม่ยากเกินความสามารถของพวกเรา แต่ที่มันฝังแน่นมานานก็ว่าตัวเราตัวเราตัวเราเนี่ยเราจะมาสละไม่มีตัวเราซะด้วยปัญญา ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องฝึกสมาธิให้เราตั้งมั่นให้พวกเราได้ฝึกกันเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะที่เรานั่งอยู่นี้ จากนี้ไปก็ฝึกสติ สัมปชัญญะของเราไปทั้งวัน นะพิจารณา ทำอยู่เสมอ ในที่สุดแล้ว ศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาเราก็จะเห็นชัด จะไม่สงสัย ในการปฏิบัติไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนี้เป็นทาง ที่จะได้เห็น ธรรมะ จนกว่า ตัวสมาธิเนี่ยมันจะดีขึ้นนะเรื่องของศีลนี่เป็นปกติกายเบาจิตเบา อันนี้มันก็ง่ายในการปฏิบัติละเราพยายามฝึกเข้าไปให้ถึงในสมาธิระดับนี้ในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นพวกเราที่ได้ตั้งใจสร้างความดีกันมาทุกวันทุกวันทุกปีทุกเดือนทุกปีเนี่ย อันนี้เป็นการบ่มบารมีบ่มจิตใจของเราบ่มเอาความดีบ่มใจของเรา ใจจะค่อยๆผ่องใสขึ้นจะค่อยๆงดงามขึ้น จากมนุษย์เป็นใจเทวดาจากเทวดากระจายเป็นพระ ขึ้นมาก็คือวละมีความประเสริฐ ก็คือเห็นความจริง ของรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเปลี่ยนความเห็นทำลายความหลงได้ เห็นผิดได้นั่นแหละความเห็นถูกเกิดขึ้น มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราคอยตั้งใจทุกๆท่านเจริญพร